ยางบวมเกิดจากอะไร จำเป็นต้องเปลี่ยนทันทีเลยหรือไม่ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผม ยังไงผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ปัญหายางบวมเกิดขึ้นได้บ่อยโดยเฉพาะรถที่วิ่งใช้งานอยู่เป็นประจำนะครับ แล้วหากพบว่ารถของคุณมีปัญหายางบวมเกิดขึ้น จำเป็นต้องรับเข้าการแก้ไขโดยทันทีเลยหรือไม่ วันนี้นะครับผมจะพาไปหาคำตอบกันครับ
ผมเปิดช่องทางในการสนับสนุนช่อง CassyBank Channel ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไป กดปุ่ม Thanks หรือปุ่มขอบคุณ ที่เป็นรูปตัว S ในหัวใจ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ
พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับ มีความเสถียรมากขึ้น รู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลง อาการไฟกระชากลดลง เครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้น อย่าลืมสายกราวซิ่งของผมนะครับ จะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วย ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ ยางบวมคืออะไร ยางบวมคืออาการที่ยางมีการปูดบวมลักษณะคล้ายลูกมะนาว มักพบเห็นได้บ่อยบริเวณแก้มยาง ซึ่งอาจเกิดขึ้นได้ทั้งแก้มยางด้านนอกที่มองเห็นได้ตามปกติ หรือแก้มยางด้านใน ที่ยากแก่การมองเห็น โดยอาการยางบวมในระยะเริ่มต้นนะครับ จะไม่ส่งผลต่อสมรรถนะการขับขี่ และหากไม่สังเกตก็แทบจะมองไม่เห็นถึงการบวม แต่เมื่อผ่านการใช้งานมาระยะหนึ่งนะครับ รอยบวมจะมองเห็นได้ชัดขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งแปลว่าคุณจะต้องรีบเปลี่ยนยางโดยทันที มิฉะนั้นนะครับอาจเสี่ยงต่อการระเบิดของยางได้ แล้วยางบวมเกิดขึ้นได้อย่างไร ปัญหายางบวมนะครับเกิดขึ้นได้หลายสาเหตุ โดยปัญหาที่พบบ่อยนะครับ มักจะเกิดจาก 1. การขับรถตกหลุมอย่างรุนแรง 2. การขับรถผ่านทางขรุขระเป็นประจำ 3. การขับรถเบียดฟุตบาทบ่อยๆ 4. อุบัติเหตุเฉี่ยวชนที่ทำให้ยางได้รับแรงกระแทก พฤติกรรมเหล่านี้นะครับจะส่งผลให้โครงสร้างยางได้รับความเสียหาย เนื่องจากเนื้อยางเรเดียลจะมีส่วนประกอบของโครงยางเส้นลวด ถักทอไปมาเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของยาง หากว่ายางได้รับการกระแทกอย่างรุนแรง ก็จะทำให้โครงสร้างยางดังกล่าวเกิดความเสียหาย แรงดันลมยางที่อยู่ภายในก็จะค่อยๆ ดันบริเวณที่เสียหายออกมาทีละน้อย จึงทำให้อาการปูดบวมค่อยๆเพิ่มขึ้น จนกระทั่งมองเห็นด้วยตาเปล่าในที่สุดครับ รถยางบวมต้องเปลี่ยนยางเส้นใหม่โดยทันทีเลยหรือไม่ หากพบว่ายางรถยนต์ของคุณนะครับมีอาการบวมจนกระทั่งมองเห็นได้อย่างชัดเจน ควรรีบเปลี่ยนยางเส้นใหม่โดยทันที เนื่องจากยางอาจจะระเบิดได้เมื่อใช้ความเร็วสูง เป็นเพราะแรงดันลมยางมีการเปลี่ยนแปลงในขณะใช้งาน อีกทั้งหากมีการตกหลุมอย่างรุนแรง หรือขับขี่บนพื้นผิวถนนที่ไม่เรียบ ก็อาจส่งผลให้ยางระเบิดออกมาได้เช่นกันครับ เมื่อทราบเช่นนี้แล้ว ก็ลองสำรวจยางรถยนต์ของคุณด้วยว่า มีอาการบวมผิดปกติหรือไม่ จะได้แก้ไขได้ทันโดยไม่เป็นอันตรายครับ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมนำมาฝากกันครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ